โอ้โห บรรยากาศนี้ไม่เจอกันนานตื่นเต้นเลยอ่ะ
อ่าเจอกันบ่อยแล้วนะ
<laughs> ไม่แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้เจอมา หลังจากที่ไปแคนาดามาค่ะ วันนี้ top สิบ ถูกใจทุกคนไหมคะ
ถูกใจใจ
<laughs>
ไม่ค้านสายตา
อ่า
กรรมการกรรมการไม่ทำให้
ผิดหวัง
ผิดหวัง
ผิดหวังเพราะใส่
อุ้ยดีใจ
speed หมดเลย
อ่า
<laughs>
อ่าเริ่มไลฟ์แล้วนะทุกคนพร้อมปะ พร้อมค่ะ อ่าโอเคเป็นยังไงบ้างคะคุณกรรมการค่ะวันนี้เห็นน้องๆ speech เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห จะบอกว่าวันนี้ประทับใจแล้วก็รู้สึกว้าวกับน้องๆ หลายๆคนมาก มีทั้งเรียกว่าตัวเต็งที่เห็นถึงพัฒนาการแบบจากแต่ก่อนมาจนถึงทุกวันนี้รู้สึกแบบประทับใจมาก แล้วก็มีมามืดที่หลายคนน่าจะเห็นในวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้ shine ก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าน้องจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะมากี่ครั้ง หรือไม่ว่านี้จะเป็นเวทีแรกหรือเวทีที่เท่าไหร่ ก็จะมีคนที่มีศักยภาพที่สามารถ shine ได้ในวันนี้จริงๆ
มีใครที่เซอร์ไพรส์เราไหมแบบเฮ้ยคนนี้แบบเซอร์ไพรส์หนูเลยอ่ะ
คือจะบอกว่ามีทั้งตัวเต็งที่เซอร์ไพรส์ถึงพัฒนาการ แล้วก็มีทั้งมามืดที่ไม่เคยเห็นน้องมาก่อน แต่ว่าเพิ่งมา shine แสงวันนี้ ดังนั้นมีมีทั้งสองฝ่ายเลยค่ะที่เซอร์ไพรส์มาก
เยอะไหมครับที่เรามองไว้เมื่อกี้ทั้งมามืดและตัวเต็ง
ๆก็
ที่เล็งไว้เข้าตา
ที่เล็งไว้ จริงๆ มีเข้า top สิบหลายคนมาก แล้วก็อาจจะมีคนที่เจอคู่แข่งอ่าน
คนแข่งคู่แข่งที่แข่ง
ใช่ คู่แข่งที่แข็งใช่ ใช่ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผ่านเข้าไป สิบ คน แต่ว่าถือว่าวันนี้ใน สิบ คนก็คือเซอร์ไพรส์หมดเลยค่ะ จริงๆ เก่งมาก
วันนี้อืมวันนี้แบบเรารู้สึกว่าไหนที่ตัดสินใจยากที่สุดในการให้คะแนนหรือว่าแบบ
ตัดสินใจยากที่สุดหรอ
เลือกน้อง อืม
คือจริงๆจะบอกว่าตอนแรกเวลาที่ speech เจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ คือจะบอกว่ามีหลายคนที่รู้สึกว่าเขา speech ดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตรงโจทย์คำถามที่ให้มาเลยอาจจะเสียคะแนนตรงนี้
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบแอบเสียดายอ่ะในในตรงนี้ เพราะว่าเห็นถึงศักยภาพแล้วก็เห็นถึงในเรื่องของ speech ของน้อง หรือว่าบางคนที่ speech ดีมาก แต่ว่าในเรื่องของน้ำเสียงกับจังหวะมันอาจจะขาดตรงนั้น มันเลยทำให้ดูไม่ค่อยมั่นใจเจ็ดสิบเจ็ด คนจากคัดเหลือ ยี่สิบอ่ะ อันนี้รู้สึกว่าจริงๆ มันจะมีหลักๆอ่ะมันก็จะมีหลายคนที่แบบทุกคนให้เป็นเอกฉันท์แต่ว่าบางคนเราก็จะต้องมาแบบคัดเลือกกันอีกทีว่าโอเคแบบจากสิบคนนี้อ่ะจะจะคัดเหลือกี่คนอะไรแบบนี้ค่ะ
อะไรที่ทำให้นางงามตอบพลาดได้ง่ายที่สุดเวลาเจอรอบ speech
รู้สึกว่าจะเป็นในเรื่องของความตื่นเต้น
เอาไม่อยู่
ความตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นตื่นเต้นเวที หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความการจำสคริปต์มา แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ practice หรือว่าไม่ได้เข้าปากขนาดนั้นนะคะ รู้สึกว่าอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่แอบเสียดาย เพราะว่าหลายคนมีคอนเทนต์ที่ดี แต่ว่าจะสังเกตว่าอาจจะแบบว่าตะกุกตะกัก หรือว่าอาจจะแบบ stun แล้วก็ dead air ไป เออใช่ใช่ค่ะ
ไปมืออืม อยากแนะนำน้องยังไงบ้าง
จริงๆจะบอกว่าวันนี้แค่เป็นก้าวแรก วันนี้แค่เป็นก้าวแรกแล้วก็อยากจะให้เก็บวันนี้เป็นประสบการณ์แล้วก็พัฒนาต่อๆไป เพราะว่ามันยังไม่สายเกินไปสำหรับการพัฒนาแล้วก็จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ
อื โอเคให้กำลังใจน้องเนาะ
อืม ใช่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วย เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้เข้า ยี่สิบ ในวันนี้ แต่ว่าเห็นถึงศักยภาพ แล้วก็อยากจะให้ shine ต่อไปนะคะในแบบของน้อง แล้วก็ unique ในแบบของน้อง แล้วก็อาจจะให้พกความมั่นใจว่า please believe in yourself มั่นใจในตัวเองว่าฉันก็มี potential ที่จะเป็น the next Miss Universe Thailand ได้ค่ะ
ฟ้าใสคะขออนุญาตถามอีกเรื่องเห็นออกมาโพสต์ถึงเรื่องสถานการณ์ชายแดนด้วยในฐานะมิสยูนิเวิร์สอยากจะส่ง
ค่ะ
สารหรือส่งคำพูดอะไร
อ่าส่งสารไปให้กับใครนะคะ
อ่าเกี่ยวชายแดน
อา คือจะบอกว่าเอ่อฟ้าใสก็ติดตามข่าวนี้ตั้งแต่จริงๆฟ้าใสเพิ่งกลับมาจากแคนาดาด้วย
เอา ก็เข้าเรื่องนี้ได้เลย
แล้วก็ตอนแรกคืออ่าที่ยังไม่ได้ขยับอะไรเยอะเพราะว่าเราอะด้วยการที่เราอยู่ต่างประเทศเราก็อยากจะ make sure ว่าสารที่เราจะสื่อออกไปอะมันเป็นความจริง แล้วพอเรามาถึงไทยปุ๊บเราได้ได้มีโอกาสได้พูดคุย แล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นถึงอ่าโพสต์แรกที่ทุกคนอาจจะสังเกตก็คือใน Facebook ที่ฟ้าใสแชร์อะค่ะ ก็คือมาจากของทูตอ่าที่เป็น permanent ของประเทศไทยใน ยู เอ็น ใช่แล้วรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่ประทับใจในเรื่องของ speech ของเขามาก เพราะว่ารู้สึกว่าเขา logical แล้วก็เห็นถึง evidence แล้วก็อะไรที่มันเป็น truth ที่มันไม่ได้มีการ เหยียด หรือว่าไม่ได้มีการแบบ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าแบบปะทะอย่างค่อนข้างรุนแรงอะค่ะในเรื่องของการใช้คำพูดอะรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่พูดอย่าง respectful แล้วก็ด้วยหลักฐานมากที่สุด แล้วก็แชร์ออกไป แล้วก็สิ่งที่ฟ้าใสเคยเจอในอดีตก็คือคำว่า fake news แล้วพอมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับประเทศไทยอะรู้สึกว่ามัน มันมันไม่ได้อะมันไม่ได้ที่เราจะเงียบต่อไปในเมื่อเรารู้แล้วว่านี่คือความจริง แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่คนอื่นควรที่จะได้รับทราบ แล้วก็เวลาที่ได้มีโอกาสแชร์ออกไปจริงๆอืม <laughs> เอ่อก็จะบอกว่าอันนั้นเป็นขั้นตอนแรก แล้วหลังจากนั้นพอมันมีขั้นตอนต่อไปก็คือฟ้าใสแชร์ใน Story แล้วก็ใน Story อันนี้ก็คืออาจจะห้าหน้าอันแรกที่ฟ้าใสแชร์ไป มันอาจจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะและละเอียด แต่ว่าพอมันเป็น Story อันหนึงแล้วมันแบ่งเป็นแบบข้อความที่ชัดเจนแล้วมันกระชับได้ใจได้ใจความอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างไวรัลมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญในในในส่วนที่ฟ้าใสสังเกตอะค่ะก็คือหลายครั้งอะข่าวสารข้อมูลมันจะออกไปในภาษาไทย แต่ว่าในในภาษาอังกฤษอะมันช้ามาก เลยทำให้ชาวต่างชาติหรือว่า interfans อะค่อนข้างที่จะ ไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์จริง ๆ มันเป็นอะไร แล้วขณะที่ฟ้าใสอยู่ต่างประเทศอะค่ะอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยู่กับเพื่อนของคุณพ่อค่ะเขาก็ถามว่าเหตุการณ์มันมันเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่ามันได้ยินอ่าจากสื่อแต่ละสื่ออะไม่เหมือนกัน แล้วข่าวมันไม่ตรงกัน ฟ้าใสก็เลยต้องต้องกลับไปแบบใช่ต้องกลับไปเช็คให้ชัวร์ก่อนใช่ค่ะ
ต้องเช็ค แสดงว่าในการที่จะโพสต์แต่ละครั้งฟ้าใสก็คือต้องเช็คให้ละเอียดไหม
ถูกต้องค่ะ
ให้ชัวร์
ให้ชัวร์ก่อน เพราะว่าแน่นอนว่าเราเป็นเป็น public figure อะค่ะ แล้วเราเป็นคนที่มีเสียง ที่จะกระจายไปได้ไปได้ไกล แล้วเป็นคนที่หลาย ๆ คนมองว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ดังนั้นสำหรับฟ้าใสก็คือต้องเช็คให้ให้มั่นใจก่อนว่านี่คือความจริงจริง
อา
ๆ แล้วก็จะโพสต์ออกไปค่ะ
พอหนูโพสต์ลงไปอย่างเงี้ยมีฝ่ายตรงข้ามหรืออะไรเข้ามาคอมเมนต์
เห็นว่ามีทัวร์
โอ้โฮ
กันไหม
ทัวร์มาลงเหมือน
หวั่นไหม
โอ้โหจะบอกว่าจริงๆตอน
กัน
หลายคนโดน
แรกอ่ะ เอ่อเอ่อโดน
โดน
อ่าจะบอกว่าใน Facebook ตอนแรกอะที่ฟ้าใสแชร์ไปอะก็คือ Public แล้วก็เห็นว่ามันมีฝั่งมาถล่มอ่าแล้วฟ้าใสก็แบบว่าตอนแรกก็แบบคิดไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ก็แบบว่าเออแบบลบไปก่อนลบลบลบเพราะว่ามันมีรูปภาพที่ค่อนข้างไม่เหมาะสมที่เขาแชร์มา แล้วมันอาจจะกระทบกับภาพลักษณ์ของหลาย ๆ คนนะคะก็เลยแบบค่อนข้างลบแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าแบบว่าเออก็คุณเขียนมามันก็เป็นพื้นที่พื้นที่ของฉันเหมือนกัน ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าฉันอยากจะเอาอะไรให้อยู่ในฟีดของเรา แล้วก็หลังจากนั้นก็ปิดให้เฉพาะคนที่ follow ฟ้าใสอ่าในการในการโพสต์แต่ว่า ไอ จี อ่ะเปิด ถ้าเกิดไปดูใน ไอ จี จริง ๆ ก็จะเห็นว่ามีกี่กี่ร้อยห้าหกร้อยคอมเมนต์ไหมคะที่มีการโจมตีค่อนข้างเยอะ แต่สำหรับฟ้าใสก็คือฟ้าใสไม่แคร์ว่ามันจะมีการโจมตียังไง จากใครที่รับความจริงไม่ได้ เพราะสำหรับฟ้าใสก็คืออันนี้มันเป็นความจริงที่ได้มีการตรวจแล้วว่านี่คือความจริง truth from Thailand ดังนั้นเวลาที่เราพูดความจริงมันไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวค่ะ
แต่เราไม่ได้มีเขียนข้อความตอบโต้ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ได้เขียนข้อความตอบโต้ เพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกับคนที่ไม่กรองข้อมูลค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติเขาได้มีโอกาสได้เห็นแล้วก็เขาคิดเขาใช้สติในการที่จะตอบ หรือใช้สติในการที่จะตอบโต้จริงๆอะค่ะ เขาต้องไปเช็คข้อมูลที่แท้จริงก่อน ไม่ใช่เช็คจากข้อมูลฝ่ายเดียว แล้วก็มาเข้ามาเข้ามาแบบว่าโจมตีเราสำหรับฟ้าใสแค่รู้สึกว่าหลายหลายครั้งอะค่ะจะมีการโจมตีเกิดขึ้น เนื่องจากว่ามันจะมีหลายอย่างที่เราเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งกำลังคิดอะไรอยู่ หรือว่าได้รับสารข้อมูลจากใคร ดังนั้นเราจะไม่ได้blame เขาในสิ่งที่เขาทำเขาอาจจะรักชาติของเขา เขาก็เลย protect ชาติของเขาออกมา
แสดงออก
ใช่แสดงออกมา ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่นั้นฟ้าใสก็โดนโจมตีในเรื่องของ direct message เหมือนกัน แต่ว่าเราเลือกที่จะมองว่าก็เราทำในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเราแล้ว แล้วคนอื่นจะรับได้หรือไม่ได้ อันนั้นก็คือเรื่องของเขา เพราะว่าอันนี้คือ truth from Thailand
แสดงว่าอะไรก็ทำให้เราหวั่นไหวไม่ได้ใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความจริง ความจริงไม่มีวันตายค่ะ
จะบล็อกจะลบเลยไหมไอ้ที่มาป่วนๆ
ไม่เคยบล็อกค่ะ
อืม
ไม่เคยบล็อก แต่ว่าก็ลบเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็คือแต่แต่หมายถึงว่าในในใน ไอ จี อะฟ้าใสก็ไม่ได้ลบ ถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นแบบข้อความส่วนตัว ก็ลบเพราะว่าเพราะว่ามันก็แบบ มันไม่ใช่คือคือเวลาที่อะไรที่มันไม่ใช่ความจริงอะเข้ามาเราก็ไม่ได้แคร์อะไรมากค่ะ เราก็แค่ลบออกไปแค่นั้นแหละ
หลังจากนี้เราจะ
อืม
support ยังไงบ้าง support ประเทศไทยยังไงบ้าง
ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็เวลาที่มีข่าวอะไรออกมา
อ่า
อะไรที่มัน discredit แล้วไม่ใช่ความจริง ฟ้าใสก็จะใช้ภาษาอังกฤษ คือความสามารถของฟ้าใสที่จะช่วยได้ก็คือ สังเกตเลยว่าในหลาย ๆ ครั้งเวลาที่มีข่าวแชร์ออกมาเป็นภาษาไทยอะค่ะ มันอาจจะยังไม่ไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษที่แชร์ออกไป สิ่งที่ทุกคนจะเห็นก็คือส่วนใหญ่ฟ้าใสจะแชร์ข่าวเป็นภาษาอังกฤษมากกว่า เพื่อที่จะได้ให้ interfans ได้เห็น แล้วก็รับทราบข้อมูลที่แท้จริงค่ะ